โอ้ยยอย จงใจปิดบังความจริงเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวจนทำให้คนรักโดนทรยศซ้ำซากมันเจ็บปวดแค่ไหนที่ต้องเผชิญหน้ากับเรื่องราวที่แฟนเก่ามีสัมพันธ์ลับๆกับหลายคนพร้อมกันโดยไม่ใช้ถุงยางด้วยซ้ำเรื่องราวสุดฮอตนี้ของมิกซ์เฉลิมศรีที่กำลังเป็นกระแสในโลกออนไลน์บอกเลยว่าทำให้ใครๆก็ต้องสะดุ้งตกใจและสงสัยว่าทำไมคนแบบนี้ถึงมีอยู่จริงในสังคมเราแต่เดี๋ยวก่อนนี่แค่จุดเริ่มต้นของการเปิดโปงเท่านั้นเองหากคุณคิดว่าทำไมเรื่องนี้อาจดึงดูดความสนใจได้ขนาดนี้เรามาดูรายละเอียดกันให้ละเอียดยิบเลยผมจะเล่าทั้งหมดแอร์ บกเป็นมิตรมิตรชวนคุยเพื่อให้ทุกคนเข้าใจง่ายขึ้นไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชื่นชอบข่าวบันเทิงหรือแค่สนใจเรื่องราวชีวิตจริงแน่นอนว่าจะได้ข้อมูลครบถ้วนและไม่น่าเบื่อ ก่อนอื่นมาทำความรู้จักกับเรื่องราวหลักกันก่อนนะมิกซ์เฉลิมศรีได้ร่วมไลฟ์สดกับเพื่อนสนิทอย่างนาราเครือกระเทยและกลุ่มเพื่อนๆอีกหลายคนเพื่อเปิดโปงแฟนเก่าที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมซึ่งรวมถึงการคบหลายคนพร้อมกันเหมือนกับการเล่นเกมหลายใบในเวลาเดียวกันเลยทีเดียวโดยเฉพาะอย่างยิ่งการมีสัมพันธ์ทางเพศกับหลายคนโดยไม่ใช้ถุงยางซึ่งนี่เป็นเรื่องที่อันตรายมากทั้งต่อสุขภาพตัวเองและผู้อื่นเพราะอาจเสี่ยงต่อโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ต่างๆแบบนี้เองที่ทำให้มิกรู้สึกโดนทรยศและเสียใจสุดๆแต่เดี๋ยวก่อนนี่แค่พือ พ้นผิวของเรื่องเท่านั้นเพราะการเปิดโปงครั้งนี้ยังมีส่วนต่อสายไปหา หนึ่ง ผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยมีความสัมพันธ์กับแฟนเก่าของมิกทันทีหลังจากที่เธอเลิกกับเขาซึ่ง หนึ่ง ได้เล่าถึงความสัมพันธ์ที่ร้อนแรงและไม่ปลอดภัยโดยไม่ใช้ถุงยางด้วยซ้ำ และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามไปแต่สำหรับใครที่ชอบศึกษาจิตวิทยาความสัมพันธ์มันน่าสนใจมาก หนึ่ง ได้เปิดเผยว่าเธอรู้จักกับแฟนเก่าของมิกมาก่อนหน้านี้และเขาได้บอกไว้ชัดเจนเลยว่าตั้งใจจะคบหลายคนพร้อมๆกันโดยให้แต่ละคนเป็นบ้านเล็กหรือพูดอีกอย่างคือเป็นคู่รักลับที่ไม่หลักแหลมซึ่งในวงการบันเทิงแบบนี้มักเกิดขึ้นบ่อยครั้งเพื่อรักษาภาพลักษณ์ภายนอกแต่ภายในแล้วเป็นเรื่องซับซ้อนและอาจนำไปสู่ความเจ็บปวดใจอย่างมากตัวอย่างเช่นในวงการไอดอลหรืออินฟลูเอนเซอร์เราเห็นข่าวลักษณะนี้ไม่น้อยที่คนด่า โง่หลายคนต้องเผชิญกับการถูกเปิดโปงว่าใช้คนอื่นเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว เมื่อมิกถาม หนึ่ง ถึงเหตุผลที่เขาเลิกกับเธอ หนึ่ง ก็ได้เล่าต่อว่าเขาบอกชัดๆเลยว่าคบกันเพราะผลประโยชน์ซึ่งอาจหมายถึงการใช้เธอเพื่อความสนุกหรือโอกาสเฉพาะหน้าทำให้ หนึ่ง รู้สึกสงสารมิกเพราะเธอรู้จักนิสัยของเขาเป็นอย่างดีตั้งแต่แรกแต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือขณะที่เขายังคบกับมิกอยู่เขาได้ส่งรูปภาพที่มีเนื้อหาเซ็กซี่ สิบแปด มาหา หนึ่ง และเธอก็ตอบกลับไปตามมารยาทเพราะคิดว่าเป็นแค่การคุยเล่นแบบพี่น้องแต่การแชทที่ยาวหลายประโยคและมีรูปภาพส่งมาด้วยทำให้ทุกคนในไลฟ์สงสัยว่ามันเกินกว่าคอ ความสัมพันธ์ปกติแน่ๆ แต่เดี๋ยวก่อนนี่คือจุดที่เรื่องเริ่มสับสนและน่าถกเถียงขึ้นมาอีกมิกและเพื่อนๆได้ตั้งข้อสังเกตว่ามีคนส่งหลักฐานมาว่าแฟนเก่าอยู่กับ หนึ่ง อยู่ดีๆก็เปิดตัวคนใหม่ทันทีสร้างความสับสนให้กับทุกคนในไลฟ์และ หนึ่ง ก็ยอมรับว่าทราบอยู่แล้วว่าเขามีคนอื่นๆแต่ไม่ได้คิดอะไรมากเพราะความสัมพันธ์แบบคุยเล่นก็ย่อมมีอะไรๆได้แต่เพื่อนๆก็ยังงงงวยอยู่ดีนี่มันเป็นเรื่องของการรับรู้และยอมรับพฤติกรรมที่อาจผิดปกติหรือเปล่านะบางคนอาจเห็นว่าเป็นการใช้สิทธิ์ส่วนตัวแต่คนอื่นอาจมองว่าเป็นการหลอกลวงชัดๆและนี่ และคือส่วนที่หลายคนอาจเห็นต่างกันเช่นถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์แบบนี้คุณจะรู้สึกอย่างไร เพียงแค่คุยเล่นแต่ส่งรูปเซ็กซี่ไปมามันยังคงนับว่าเป็นการทรยศหรือไม่ และนี่คือส่วนที่ทำให้เรื่องดราม่าเพิ่มขึ้นอีกมิกได้ถามถึงเรื่องทะเบียนสมรสซึ่งรุ่นพี่ของหนึ่งได้เล่าต่อแทนว่าแฟนเก่าของมิกมีคนรักคนหนึ่งที่พูดถึงการจดทะเบียนสมรสด้วยกันแต่ปัญหาคือเธอไม่ยอมให้เขามีคนอื่นๆและต้องการเป็นคนเดียวทำให้ทะเลาะกันจนเลิกในขณะเดียวกันมิกก็ย้ำว่ามีช่วงหนึ่งที่เลิกกันชั่วคราวแล้วเขาก็มาที่ยังหนึ่งและโพสต์ status เศร้าก่อนจะกลับไปหามิกและเปิดตัวคนใหม่ทันทีซึ่งหนึ่งและรุ่นพี่ก็ยืนยันว่าถูกต้องตามนั้นนี่มันแสดงให้เห็นถึงรูปแบบพฤติกรรมที่ไม่มั่นคงแล พระอาจเป็นการใช้คนอื่นเพื่อเติมเต็มความว่างเปล่าในชีวิตหรือเปล่า ก่อนหน้านี้เพื่อนๆของมิกก็ได้เปิดโปงเรื่องของคนอื่นๆเช่นมีคนเห็นแฟนเก่ามิกไปหาคนอื่นที่คอนโดบ่อยๆขณะยังคบกับเธออยู่รวมถึงการเปิดแชทหลักฐานที่แสดงว่าอีกฝ่ายอาจพยายามแสวงหาตัวตนหรือความสนใจและยังมีเรื่องสุกี้หม้อรวมที่เต็มไปด้วยความร้อนแรงอีกด้วยแต่เดี๋ยวก่อนนี่คือส่วนที่อาจทำให้ใครๆก็สะดุ้งเพราะมันชี้ให้เห็นว่าการคบหลายคนพร้อมกันไม่ได้แค่เจ็บปวดทางอารมณ์แต่ยังเสี่ยงต่อสุขภาพจริงๆเช่นโรคต่างๆที่อาจแพร่กระจายหากไม่ระวัง ในที่สุดมิกได้โพสต์ข้อความสรุปว่าเข้าใจหลายคนในไทม์ไลน์ว่าทุกคนก็รู้สึกว่าโดนกันหมด แต่ตัวหลักก็ไม่ควรได้รับสิ่งนี้จบแล้วไม่ไลฟ์แล้วถือว่าสะใจละและถือว่าปิดทางให้แล้วถ้าอาฆาตเองส่วนตัวก็จัดการกันเองฉันนอนละซึ่งแสดงให้เห็นถึงความโล่งงอกหลังการเปิดโปงและนี่แหละคือจุดที่เรื่องทั้งหมดจบลงแต่ยังคงทิ้งคำถามใหญ่ๆไว้เช่นในยุคโซเชียลมีเดียแบบนี้การเปิดโปงแบบนี้ช่วยแก้ปัญหาได้จริงหรือแค่เพิ่มความขัดแย้ง หรือการคบหลายคนพร้อมกันควรถูกมองว่าเป็นสิทธิส่วนตัวหรือเป็นการผิดต่อคนรัก คุณคิดอย่างไรบ้างครับถ้าคุณเคยเจอสถานการณ์คล้ายๆกันคุณจะเลือกเปิดโปงหรือเก็บไว้คนเดียวหรือบางคนอาจเห็นว่าพฤติกรรมนี้เป็นเรื่องธรรมดาในสังคมบันเทิงแต่ผมนึกสงสัยนะว่ามันส่งผลต่อภาพลักษณ์ของวงการอย่างไรแชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์ได้เลย ผมอยากรู้ว่าทุกคนเห็นต่างกันแค่ไหนและสำหรับใครที่สนใจอ่านข่าวเพิ่มเติมได้ที่นี่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เค เอส ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช เอนเตอร์เทนเมนต์ สแลช นิว อันเดอร์สกอร์ เก้า เก้า แปด สี่ สอง สาม สอง หรือค้นหามิกเฉลิมศรีบน TikTok เพื่อดูคลิปไลฟ์สดเหล่านี้เอง